สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาบอกเคล็ดลับ ให้บอนแทงหลอดและก็บอนไม่ทิ้งใบในช่วงหน้าหนาวนะคะ เป้ก็จะเอา น้ำมูลไส้เดือนค่ะ มาผสมกับ น้ำหมักชีวภาพพด2อันนี้ขอมาจากสถานีพัฒนาที่ดินสุโขทัยนะคะ เอามาผสมกันค่ะผสมกันแล้วแล้วก็ใส่ฟอกกี้มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ได้แบบนี้เลยค่ะ เห็นกันไหมคะ ได้แบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ พอผสมกันแล้วเราก็มา เอาไปฉีดบอนของเราเลยค่ะ อันนี้จะเป็นบอนของเป้นะคะ มันก็แทงหลอดเก่งมากเลยค่ะ อันนี้คุณหญิงค่ะ มันก็แทงหลอดบ่อยๆอะค่ะ อันนี้ลูกไม้ไม่มีชื่อเป้ก็จะเอาฉีดแบบนี้เลยนะคะ ส่วนมากบอนของเป้ก็จะเป็นแบบหัวผ่าชิ้นผ่าได้มาต้นเล็กๆอะค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เศรษฐีเมืองเลย เนี่ยค่ะ มันก็จะแทงหลอด นี่คุณหญิงเบบีค่ะ หนุมานเข้าเฝ้า นี่ก็จะมีแบบขาวๆแทงหลอดออกมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เป้ก็จะฉีดแบบนี้เลยค่ะ ฉีดแบบนี้เลยค่ะ ฉีดไป ฉีดกก ฉีดอะไรก็ฉีด ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี้ฮองเฮาเป้ก็ฉีดอย่างเงี้ยทุกวันเลยค่ะ แต่ถ้าใครมีบอนเยอะๆก็ ใส่กระถางหรือใส่ตู้ที่แบบว่าฉีดอะค่ะ ที่เขามีอะค่ะ ที่แบบเป็นคันโยกอะค่ะ เป็นคันโยกฉีดได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป้จะฉีดอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็แทงหลอดขึ้นมาแล้ว เนี่ยค่ะ อันนี้ปิ่นนิกรนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้นางไหมค่ะ นางไหม นางไหมไม้ผ่าหัวนะคะ ส่วนมากจะเป็นไม้ผ่าหัวทุกตัวเลยค่ะ เป้ก็จะฉีดอย่างนี้เลยเป็นละอองละอองไปเลยค่ะ อันนี้มังกรทองนะคะ มังกรทองนี่ก็แทงหลอดแล้ว เห็นกันไหมคะ โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ อันนี้นายทองเหม็นนะคะ นี่ค่ะ เป้ก็จะทำแบบนี้นะคะ ฉีดแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ฉีดกบแบบนี้การป้องกันแมลงได้ด้วยนะคะ แมลงที่จะมา กัดกินดูดน้ำเลี้ยงของต้นบอนเราค่ะ อันนี้น้องนางไหมค่ะ นางไหมนี่ นี่ปีกกินรี โตไวมากเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นชิ้นผ่านิดเดียวเอง เพิ่งได้มาเดือนหนึ่งมั้งคะ โตเท่านี้ เดือนหนึ่ง ใช้พอดอนี่แหละค่ะ ประหยัดดี ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อสักบาทเลยค่ะ แต่น้ำบุญไส้เดือนซื้อมาอยู่นะคะ ขวดละ10 บาท สอบถามกันมาได้นะคะ น้ำมูลไส้เดือน เป้ก็จะฉีดแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นปิ่นนิกรเบบีค่ะ ที่เป้ผ่าหัวเอาไว้ อันนี้ผ่าหัวได้ เดือนนึงมั้งคะเนี่ยค่ะ มันก็จะออกมาก็จะแบบ กัดสีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ พอใช้พอดอเนี่ย อันนี้แดงสยามนี่ก็ผ่าหัวค่ะ ผ่าหัวไว้นะคะ ก็กัดสีแล้ว อันนี้ก็ผ่าหัวไว้เหมือนกันค่ะ น้องไก่ตัวงามค่ะ เนี่ยค่ะ ผ่าหัวไว้ก็จะฉีดๆแบบนี้เลย แบบนี้เลย ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป้ด้วยนะคะ วันนี้เป้ก็มาบอกเคล็ดลับดีๆ เท่านี้ค่ะ วันนี้เป้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ